งวดก่อนก็แม่นค่ะ ก็ได้มาตรงๆ แต่คือฝันเห็นยาย ยายซึ่งของเราเคยได้กินปลาหรือได้จับปลายังไงก็ได้เงิน ไม่ได้มากก็ได้น้อย แต่ก็คือได้เงิน
ได้แน่นอน
ได้แน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เราอยู่กับ
เราอยู่กับพี่
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ ครับ ลูกศิษย์อาจารย์ยอดนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ยอดเนาะ
ลูกศิษย์อาจารย์ยอดนะคะ
พอดีว่าฝันนะคะ ฝันเห็นคุณยายที่เสียไปแล้วอะค่ะ เพราะว่าแกเสียไปได้ประมาณสัก 10 กว่าปีแล้ว มาฝันเห็นแกเมื่อคืนก่อน แล้วฝันในความฝันน่ะ เห็นว่าได้จัดงานศพ ได้จัดงานศพของยาย อยู่ตรงสวนหลังบ้าน แล้วทีเนี้ยเราก็เดินเสิร์ฟอาหารเสิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยแหละ ปกติเราก็รู้สึกว่าเหนื่อยๆ เราก็อยากจะกินปลา เราก็เลยหยิบปลามากินคำหนึ่ง หลังจากนั้นยายอ่ะที่เสียเขาก็ยิ้มให้อะไรเงี้ย คือในความฝันคือดีมากๆเลย เพราะว่าในฝันนะคือได้กินปลายังไงมันก็ได้อยู่แล้วอ่ะ เพราะในฝันอ่ะ
ได้กินนะ
ค่ะ
กินปลา
จะได้กินมากกินน้อยมันได้เงินอยู่แล้ว เพราะว่าฝันเห็นยายทีไรอ่ะ คือจะได้เงินอะไรอย่างเงี้ย คือทุกครั้งจะมีแต่ความโชคดีเข้ามาอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือคิดว่าเลขอ่ะ เลขที่เราชอบอ่ะ ก็คือ 83 กับ 87 แต่ พ.ศ. ของยายเนี่ยก็คือ พ.ศ. เกิดของยายคือ 2470
2470 แล้วก็อายุของคนฝันเอง
อายุ 43 ค่ะ 43 แต่คุณยายที่เสียนะคือแกอายุ 87 ปีค่ะ
แล้วคุณยายท่านเสียมานานไหมครับ
คุณยายเสียมา 10 กว่าปีแล้วค่ะ 10 กว่าปีแล้ว 10 กว่าปีแล้วค่ะ
แต่ถ้าเป็นฝันเห็นยายนี่มันได้ตลอดใช่ปะ
ใช่ค่ะ คือฝันเห็นยายนี่จะได้เงินตลอดเลยค่ะ
เลขเข้าตลอดด้วย
เพราะว่าบางทีบางงวดเนี่ย ถ้าไม่มา พ.ศ. เกิดของยายก็จะมาอายุ จะมาอย่างนี้ตลอดค่ะ
อายุใครคะ
จะเป็นอายุของยายหรือไม่ก็เลขตามความฝันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฝันแม่นมาหลายงวดแล้ว งวดแรก
ก็
แม่นเหมือนกัน
งวดก่อนก็แม่นค่ะ ก็ได้มาตรงๆ แต่ก็ไม่กล้าพูดกับใคร แต่ก็ไม่ได้กล้าพูดกับใคร
เข้ามากี่งวดติดแล้วคะ
เอ่อ ก็หลายครั้งค่ะ แต่มันจะเป็นแบบคือจะให้แบบ มันไม่ได้ให้ทุกงวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ให้ทุกงวด ไม่ได้ให้ทุกงวดเลยค่ะเมื่อครั้งก่อนที่เลขออกอะไรนะ664อ่ะก็ขอแล้วเขาก็ให้ แต่เราก็บอกเพื่อนๆให้ซื้อ แต่เขาก็ไม่เชื่อเราเราก็ไม่นั่นไม่เล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่นี่คือความฝันค่ะอันนี้คือความฝัน
ก็เป็นเลขตามฝันนะคะ
เลขตามฝัน
เนาะเมื่อกี้ที่บอกเนาะ
ที่ชอบนะคะก็คือ83อันนี้คืออายุของยายอะค่ะ แต่ถ้าพศเกิดของยายก็จะ2470ค่ะ
2470
ค่ะ
เกิดวันที่ด้วย
วันที่ที่เกิดของยายนะคะ
ไม่งวดวันที่1ตุลา
เขียนชื่อเจอะไรครับเจชื่อเจเลย
ชื่อค่ะ
ครับผมเรียบร้อยครับไม่ได้
กิ๊กกิ๊ก
กิ๊กเจ็ด
เจ๊กิ๊กเนาะ
เจกิ๊ก
เจ๊กิ๊กเขามาดูหน่อย
เจกิ๊กนะครับ
ยกอยู่เลยค่ะ
ยกโตก็ได้จ้ะเออนั่นแหละเจกิ๊กนะครับ
ครับ
นี่ค่ะเลข
ค่ะศิษย์ปู่ยอด
เจ๊กิ๊กนะศิษย์ปู่ยอดนะฝันแม่นเนาะ
ฝันแม่นนะครับถูกมาหลายงวดแล้วแต่ว่ามันไม่เคยครั้งแรกนะครับ
ถูกมาหลายงวดนะคะทุกท่าน
ได้มาหลายงวด
ใช่ไม่กล้าบอกใคร
สื่อเนาะ
ค่ะ
ไม่ได้ออกสื่ออันนี้ก็ถือว่าเป็น
ไม่ค่อยได้ออกสื่อนะคะ
เช็คจ่ายเนาะ
ค่ะ
เผื่อว่า FC อยากจะซื้อตามนะครับเนาะ
ครับ
83 87นะคะ
เลข83เลข
มีตัวไหนที่ชอบที่สุดไหมคะ
วงกลมให้หน่อยครับ
ผมหน่อยครับ
อันนี้จะชอบมากที่สุดค่ะ อันเนี้ย
แล้วก็อายุยายก็87ปี
ใช่ค่ะ อายุยาย87ปีค่ะ
แล้วก็พศก็ 2470
ค่ะ จ้ะ
จะจับคู่จริงนะจับคู่ไม่จับคู่ให้เขาไหมหรือยังไม่จับให้ FC จับเองก็ได้เนาะ
FC จับเองก็ได้ค่ะ
อ่า
แต่บางคนเขาจะชอบบอกว่าคนถ้าฝันเห็นคนตายก็จะเป็น04หรือ40อย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
คือพศนี้ได้ติดตัวแล้ว ถ้า FC จะไปจับคู่เอาก็ได้
ใช่ค่ะ ต้องไปจับคู่เอาเอง
แล้วมาบอกเป็นแนวทางให้เนาะ
ค่ะ แค่บอกแนวทางค่ะ
ครับ
ลองเล่าความฝันอีกรอบหนึ่งนะครับ FC
ความฝันอีกรอบเหรอคะคือฝันเห็นยาย ยายซึ่งแกเสียชีวิตมาประมาณ10 ปีแล้วค่ะ เพราะว่าในฝันนั่นคือเราได้ไปจัดงานศพของยายเองนี่แหละ อยู่หลังสวนหลังบ้าน แล้วทีเนี้ยเราก็ได้เดินเสิร์ฟอาหารให้กับแขก คือแขกมันเยอะมาก แล้วเราก็รู้สึกเหนื่อยแล้วก็หิว เราก็เลยไปหยิบปลามากินอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้ยายเขาก็ ยายเขาไม่ยิ้มให้เลยอ่ะ คือฝันทุกทีก็ยายก็จะเช็ดไม่เคยยิ้มให้อะไรเงี้ย ก็จะเห็นปกติ แกก็จะไม่ค่อยยิ้มเท่าไหร่ แต่เมื่อวันนั้นนะ คือฝันแล้วคือแกยิ้ม ยิ้มแบบยิ้มแก้มปริเลยแหละ แต่ยังไงก็คือ ค่ะ แต่จริงๆ มันยังไงก็ได้เงินอะ ในความคิดคือเพราะว่า คือในความฝันของเราเคยได้กินปลาหรือได้จับปลายังไงก็ได้เงิน ไม่ได้มากก็ได้น้อย แต่ก็คือได้เงิน
ได้แน่นอน
ได้แน่นอนค่ะ
ชอบมากคือ
ค่ะ
83 เนาะ
นี่ค่ะ
อีกครั้งหนึ่ง
ที่วงกลมให้เน้นๆ นะคะ
เจ๊กิ๊กนะครับ ร้าน
83 87 นะคะ
87
ขายกาแฟ
83 คือเลขชอบ 87 อายุยาย 2470 คือ พ.ศ. แล้วแต่ FC จะจับคู่เอาเนาะ
ค่ะ แล้วแต่ FC จะไปจับคู่เอาค่ะ
เป็นแนวทางให้
ใช่ค่ะ ครับ ชี้แนวให้เฉยๆ ค่ะ
ชี้แนวให้
โอเค ก่อนจบก็มีอะไรจะฝากร้านไหมครับ FC ผ่านไปผ่านมา
FC จะ ก็ฝากร้านกาแฟวัดคาเฟ่หน่อยนะคะ อยู่ตรงข้ามตลาดถนนคนเดินวันศุกร์ อำเภอภูสิงห์นะคะ ก็ไม่ไกลจากอำเภอค่ะ อยู่ในตัวอำเภอเลยอะค่ะ
ได้มาชิมเนาะ
ใช่ค่ะ
ได้นะครับ มากินมา
ใครผ่านมาก็สามารถมาแวะอุดหนุนนะคะ มา
จ้า
ดื่มน้ำกันได้นะคะทุกท่าน
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม
นี่นะคะ ตัวเลขของ
หายหมดตู้เลย
พี่กิ๊กนะคะ คนฝันแม่นนะ ศิษย์อาจารย์ยอดนะคะ 83 87 นะคะ แล้วก็ พ.ศ. เกิดของยายที่มาเข้าฝันนะคะ 2470 นะคะ งวด 1 ตุลาคม 2567 นะคะ ชอบมากที่สุดก็คือ 83 นะคะทุกท่านเนาะ อย่าลืมไปตัดซื้อตัดเล่นกันนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ 1 ตุลาคม ขอให้ท่านโชคดีมีโชคลาภกันทุกๆ ท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ